สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 แล้วก็ป .6 ทุกคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วในสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ต่อท่ารำอะไรกันไปจำได้ใช่ไหมคะ หลายๆคนเนี่ยได้ส่ง ท่าต่างๆเนี่ยค่ะกลับมาหาครูน้ำซึ่งก็ชื่นชมนะคะในความตั้งใจบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่คล่องก็ยัง กล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะทำนะคะแล้วก็ส่งการบ้านครูน้ำเนี่ยครบ ทุกอย่างเลยแต่สำหรับบางคนนะคะครูน้ำยังไม่เห็นงานอะไรส่งมาหาครูน้ำเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ย คุณครูยังให้เวลานักเรียนนะคะส่งงานเก่าอยู่แต่ถ้าหมดจากสัปดาห์นี้ไปแล้วแล้วนักเรียนยังไม่มีอะไรส่งกลับมาหาครูน้ำนะคะคุณครูจะ หักคะแนนออกนะคะจำเป็นต้องหักคะแนนออกนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ย ได้ ส่งงานแล้วก็กลับไปฝึกซ้อมได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมวิชาดนตรีนาฏศิลป์นี่เองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนท่านะคะแขกเต้าเข้ารังกันอีกสัก2รอบนะคะวันนี้แล้วเดี๋ยวจะ ใส่เนื้อร้องแล้วก็ใส่ทำนองเพลงนี้ลงไปด้วย มาดูท่าแรกนะคะท่าแขกเต้าเข้ารังให้นักเรียนเนี่ยจีบ ฝั่งขวาก่อนนะคะ ดวงจันทร์พร้อมกับยกเท้าซ้าย นี่คือท่าแขกเต้าเข้ารังต่อไปให้ กางมือออกโดยข้างที่ขวาเนี่ยค่ะจีบไว้ข้างซ้ายให้ตั้งวงแล้วหมุนด้านที่จีบไปค่ะ3 4 5พร้อมกับหงายมือขึ้น มือซ้ายหงายมือลง ตั้งมือลงแล้วยกหัวเข่าด้านซ้ายด้วย แบบนี้นะคะอีกรอบนะคะสลับ1 2 3 4 5 6อีกครั้งค่ะ นับ1 2 3 4 5 6 โอเค เมื่อได้ท่าแล้วเดี๋ยวเราเอาไป รำประกอบบทเพลงนะคะดวงจันทร์วันเพ็ญก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องร้องเพลงนี้เป็นก่อนนะคะเดี๋ยวไปฟังทำนองกันหนึ่งรอบค่ะเชิญเลยค่ะ
ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงกรดสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามชายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสงงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามองค์พระยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติ
โอเคเดี๋ยวเราไปรำประกอบเพลงกันค่ะ
ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงโกรธสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามฉายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามองค์พระยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ๋ย
โอเคสำหรับใครที่ทำได้นะคะเก่งมากๆเลยใครที่ยังทำไม่ได้ครูเข้าใจนะคะเพราะว่าเพลงนี้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ต้องแม่นกับท่วงท่ากับจังหวะนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูน้ำจะ ต่ออีกหนึ่งบทเพลงนะคะ เป็นบทเพลงของ ดอกไม้ของชาตินะคะดอกไม้ของชาติ เพลงดอกไม้ของชาติเนี่ยเป็นเพลงที่6ของ รำวงมาตรฐานนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปฟังทำนองกันก่อนเลยไปเลยค่ะ
ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชมวยนาฏรายรำขวัญใจดอกไของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำเอวองอ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒน ธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจ
ค่ะเพลงนี้นะคะ ใช้ท่านะคะก็คือรำยั่วนั่นเองเดี๋ยวเราจะเริ่มจากมือกันก่อนนะคะแล้วก็ไปเท้า จากมือนะคะ มือด้านหนึ่ง ตั้งวงไว้นะคะประมาณหัวเข็มขัดตรงนี้นะคะ ด้านนี้ดีกว่า ประมาณนี้นะคะ อีกมือหนึ่งจีบส่งหลัง เห็นไหมคะรำยั่ว อีกมือหนึ่งจีบส่งหลัง แล้วก็ เปลี่ยน อย่างนี้ค่ะ1 2 3เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ อีกหนึ่งรอบ1 2 3เปลี่ยนเวลาในขณะที่เปลี่ยนนะคะด้านไหนที่ตั้งวงนะคะให้เอียงหัวศีรษะนะคะไปด้านนั้น อย่างเช่นเอียง เห็นไหมคะ จีบนะคะครูน้ำเห็นหลายๆคนนะคะเวลาจีบเนี่ยส่งหลังเนี่ยจะอยู่แค่นี้ มันไม่สวยนะคะคำว่าจีบส่งหลังคือตึง ยืดไปเลยตึงๆนะคะ อย่างนี้ ตึงๆอย่างนี้นะคะ ทีนี้เท้าเนี่ย ใช้การ กระทุ้งเท้านะคะกระทุ้งเท้าก็คือใช้ส้นเท้าของเรานั่นเองนะคะ แตะลงไปกับพื้นนะคะโดยการ เปิด ปลายเท้าและจมูกเท้าขึ้นเห็นไหมคะกระทุ้งอย่างนี้นะคะ1 2 3กระทุ้ง ลองเท้าสะเอวดูกระทุ้งในขณะที่กระทุ้งให้นักเรียนย่อเข่าไปด้วย ย่อกระทุ้งเปลี่ยนข้าง ย่อกระทุ้ง เปลี่ยนข้าง ย่อกระทุ้ง ทีนี้ในทำนองเพลงนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยย่ำเท้าแบบนี้นะคะ เท้าซ้ายก่อนกระทุ้งซ้าย ย่ำ1 2 3แล้วกระทุ้งขวา ย่ำขวา1 2 3กระทุ้งซ้าย สลับอย่างนี้ย่ำ1 2 3กระทุ้ง ขวา1 2 3ซ้าย ย่ำซ้าย1 2 3กระทุ้งอีกหนึ่งรอบ1 2 3กระทุ้งโอเคไหมคะอ่ะทีนี้ใส่มือลงไปด้วยใส่มือไปด้วยนะคะพร้อมกัน1 2 3ซ้ายย่ำ1 2 3เปลี่ยนขวา ย่ำขวา2 3เปลี่ยนซ้ายย่ำ1 2 3กระทุ้ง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  ได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวลองช้าๆหนึ่งรอบนะคะเอาทั้งหมด8ไปเลย8ครั้งไปเลยนะคะอ่ะพร้อมกันมือซ้ายก่อนตั้งขึ้นมา ช้าๆนะคะ3 4กระทุ้ง1 2 3กระทุ้ง1 1 2 3กระทุ้ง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 1 2 3แล้วก็กระทุ้งโอเค ค่ะสำหรับการบ้านของวิชาครูน้ำนะคะ ในวันนี้นะคะครูน้ำไม่สั่งการบ้านให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอหรือทำในงานส่งครูน้ำแต่การบ้านของครูวันนี้ก็คือว่าให้กลับไปฝึกซ้อมนะคะท่ารำยั่วท่านี้นะคะแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันครูน้ำจะเช็คจากการปฏิบัติท่ารำนี้นะคะจากผ่าน การซูมของเรานั่นเองพรุ่งนี้นะคะใครทำไม่ได้เนี่ยรู้เลยว่าใครเนี่ยดูใครซ้อมหรือเปล่านะคะ แล้วเจอกันค่ะพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ